เคมีดีดีเข้มประกบพิ้งค์พลอยในละครเมืองแก้ว ซึ่งเป็นโผละครของช่องเจ็ดค่ะ ซึ่งทางน้องเข้มและน้องพิ้งค์พลอยของเราก็มาร่วมถ่ายทำสื่อประชาสัมพันธ์โครงการอาคารโรงพยาบาลรามาธิบดี คอยติดตามละครเมืองแก้วทางช่องเจ็ด HD ซึ่งทางน้องเข้มและน้องพิ้งค์พลอยก็ประกบคู่กันครั้งแรกนะคะ คอยติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องเข้มและน้องพิ้งค์พลอยด้วยนะคะ